แต่ว่าการมา take คอร์สนี้ยังไงมันครูก็ว่ามันปลดล็อกได้ในระดับหนึ่งอยู่นะปลดล็อกได้ถ้าเราอยู่กับมันซึ่งแต่ก่อนคุณมณฑิราอาจจะไม่ได้ใช้แบบที่ครูโทนี่สอนอาจจะพูดไปเลยเข้าใจไหมครับ
คือ ตอบโจทย์ ตอบโจทย์หนูเลยค่ะครู
ใช่ไหม
ใช่
ตอบไหมคุณมณฑิรา
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
โอ้ครูดีใจมากคุณมณฑิรานี่แหละ
จริงตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ
คนที่จะไปต่อ นั่นเห็นไหม ถือว่ามาลงคอร์สนี้ผิดหวังไหมสำหรับนักธุรกิจ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะครู ไม่ผิดหวังคือแบบว่าคุ้มค่ามากเลยเพราะว่าเราจะได้เอาคำที่ครูสอนเนี่ยมาผสมแล้วก็ประยุกต์ใช้
โอ้โห มาประยุกต์ใช้มาประยุกต์กับธุรกิจของเรา
ใช่
มาประยุกต์ใช้กับที่เราจะพูดกับลูกค้าเราจะดีลกับลูกค้า การที่เราจะดีลได้ไม่ใช่จะพูดแบบเอา
ใช่
big big รู้แต่เราไม่สามารถพูดอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันมีมิติอะครับมันมี layer การพูดมันต้องมีแบบมันมีคำที่ต้องพูดของมันนะครับเช่นใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่พอดีใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีนะครับมันต้องพูด
ใช่ค่ะ
หรือคุณต้องการซื้ออันใหญ่กว่าไหมฉันมีนะ แต่ว่าแพงกว่านิดนึง ที่มันแพงกว่าเพราะอะไรไม่ใช่แค่มันใหญ่กว่ามันอยู่ใน business land มันอยู่ area มันอยู่ในพื้นที่ business zone นะครับซึ่งที่ดินมันแพงต้นทุนมันมาแพงเห็นไหมคุณต้องพูดได้ <laughs> มัน it's so expensive it's more expensive มันแพงกว่า แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมด ทุกอย่าง everything ก็มันจะเป็นthe same as ก็ค่อยเรียนกันเดี๋ยวเขาว่าเหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวเราจะได้เรียนไปตัวนี้แค่เขาเรียกว่าชั่วโมงนี้ครูยังไม่โฟกัสนะเรายังเห็นว่ามันโอเคครูยังไม่โฟกัสนะครั้งหน้าจะโฟกัสเรื่อง คำคุณศัพท์ให้พวกเราเห็นคำสั้นๆจะพาแต่งให้คล่องแต่งให้คล่องนะครับมันจะสนุกมาก การที่เราจะพูดภาษาอังกฤษไม่ใช่สักแต่ว่าจำคำศัพท์มาแล้วมายัดใส่ยัดใส่มันไม่ใช่บางครั้งคำเดียวแค่ big มันสามารถไปต่อว่า bigger bigger than as big as much bigger a little bigger yeah too big big enough เห็นไหมแค่ big คำเดียวเนี่ยมันยังไปได้ที่จะให้ความรู้สึกไปหลากหลายว่าใหญ่พอดีใหญ่เกินไปอย่างเงี้ย You have the smaller one คือมีอันเล็กกว่านี้ไหม one เนี่ยใช้ได้อันหลังเล็กอัน one ได้เลยแปลว่าหนึ่งเนี่ย You have the smaller one คือมีเล็กกว่าอย่างนี้ Yeah I would like to แบบ to buy it ฉันอยากซื้อมัน near Bangkok To near Bangkok ให้มันอยู่ใกล้กรุงเทพnot far from Bangkok ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ เพราะว่า I think yeah I have many businesses ฉันมีหลายธุรกิจto work in Bangkok ที่จะทำในกรุงเทพ I cannot work ที่ work in is far แบบที่มัน I cannot work in อะไรครับ the แบบว่า the far places สถานที่ไกลๆอย่างเงี้ยนะครับได้ near ก็คือใกล้ที่เราเรียนมา เขาก็เลยต้องมา take คอร์สภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะไปอย่างน้อยก็ให้มันพอสื่อสารให้ลูกค้าฝรั่งได้เข้าใจ ตัวความรู้ในเรื่องสินค้าในผลิตภัณฑ์เขารู้หมดเลยแต่ว่าเขาจะอธิบายยังไงให้ลูกค้าเขาเข้าใจไง เข้าใจเปล่าครับ เขาอธิบายยังไง อย่างน้อยการอ่านอธิบายด้วยตัวเองมันก็จะเข้าถึงเขาเรียกว่ามีความเป็นกันเองมันเป็นอะไรที่รู้สึกเขาเชื่อมั่นในตัวเราเขาไว้ใจเราเนี่ยการที่เราพูดภาษาได้หน่อย มันจะทำให้การขายง่ายขึ้นอีกเนี่ยมัน easier นะ to
ให้ลูกค้า trust
sell out
เรา
easy easy มันง่าย easier มันง่ายขึ้น มันง่ายกว่านะครับ easier
ECO
เห็นไหม much easier มาก ๆ เลยที่ง่ายขึ้น a little easier นิดนิดหนึ่งนะมันง่าย มันง่ายกว่านิดนึงa little easier เห็นไหมเคลียร์ไหมครับ วันนี้ให้เต็ม ๆ เลยให้พวกคุณแบบ เห็นภาพเหมือนคุณมนทิราแหละว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลย เพราะคุณมนทิราว่าแน่นอนเราจะได้ดึงหลาย
อืม
ๆคำไปใช้กับลูกค้าในความรู้สึกต่างๆ
ใช่ค่ะที่ครูพูดมาเนี่ยมันต้องใช้ทั้งหมดเลยอ่ะ
นะครับจะไปดึงไปใช้ นะครับ ใช้สิครับเราใช้เราจะรู้ได้ไงว่าไซส์ไหนไซส์ไหน
อื ม
What size do you like? ไซส์ไหนที่ do you want? ไซส์ไหนที่คุณต้องการ for your warehouse business, for your business warehouse, yeah. So ตอนนี้ฉันมีหลายทุกที่เลยในแบบเรา random ไปสร้าง I random to build it around Bangkok สร้างสุ่มไปทุกที่เลย yeah.
ใช่
So ซึ่งฉันมี many kind of customer มีลูกค้าหลายประเภทมาก yeah ขายได้นะครับเห็นไหม random random คือเราสุ่ม to build it เราสุ่มสร้างไปทุกที่เลยนะอย่างน้อยมันเป็นแบบยังไงมันก็เป็นbusiness area มันย่านธุรกิจยังไงมันก็ขายได้เราไม่รู้ว่าลูกค้าคนไหนจะมาเรามีตอบโจทย์มันมี choice. I have many choices for you จะมี choice ทุกอย่างสำหรับคุณ choice 1 choice 2 choice 3 ก็ว่าไป โอเค That's why my business can going on ธุรกิจฉันมันอยู่ได้ เพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกกลุ่มลูกค้าที่เข้ามา
อืม
โอเคไหม
คือแบบแทบจะจำ
เดี๋ยวก็เก่ง
แทบจะจำครูพูดทุกคำเลยอ่ะมันมีใช้ทุกคำเลยที่ครูพูดมาเนี่ย
พูดไป แล้วพยายามตั้งคำถามให้เป็น ตั้งคำถามให้เป็นโน้มน้าวให้เป็น
ใช่
เราต้อง persuade persuade คือโน้มน้าวมา
เออ
persuade
อธิบายไม่ได้มันก็
นะครับคือโน้มน้าว persuade โน้มน้าวให้ได้ ไม่เป็นไรวันนี้สุดยอดแล้วนะครับ เพราะครูก็ได้สอนนักธุรกิจหลายท่านเหมือนกันนะผ่านมาได้สอนนักธุรกิจเยอะ ประมาณหลายท่านแล้วนะครับ แต่ว่าคนละโซนเลย คนหนึ่งด้านเครื่องสำอาง อีกคนหนึ่งด้านเหมืองแร่ อีกคนหนึ่ง warehouse อีกคนหนึ่งด้านยานยนต์ ธุรกิจคนละสาขาเลยนะ แล้วก็ด้านโรงแรมธุรกิจหลายด้านนะสอนมาหลายด้านมา ครูโทนี่ก็คิดว่าโจทย์ตอนแรกก็ไหวไหมวะจะสอนธุรกิจนักธุรกิจก็ไหวครับเพราะว่าเราเอาหลักของการสร้างภาษาการสร้างประโยคการสร้างคำสร้างประโยคให้เอาไปประยุกต์ในธุรกิจของเขาได้อะครับเข้าใจไหมการนำคำมันใช้คำเดียวเหมือนพูดภาษาไทยก็พูดเหมือนกันแต่ว่าจะเอาไปใช้งานไหนให้มันปรับกับบริบทของเขาอะครับปรับกันได้นี่คือเราว่าแกนกลางไงแกนกลางไงหลักสูตรแกนกลางเลย โอเคป่ะนะถือว่าเป็นสำหรับคุณมณฑิราถือว่าเป็นโอเคไหมหลักสูตรนี้ถือว่าโอเคมากไหม
โอเคมากเลยค่ะแทบจะจำคำพูดของครูทุกคำไปพูดเลยอ่ะทุกอย่างที่พูดมานี้ได้ใช้หมดเลยอ่ะ
ใช่ไหม คิดถ้าอยากขายของได้ต้องคิดเผื่อเขาต้องคิดเผื่อเขาด้วยอันนี้ครู coaching ไปด้วยนะเราอย่าไปคิดแค่ว่าเขาต้องการแบบนั้นแต่ถ้าเราคิดเราสามารถพยายามฝึกคิดแล้วก็พยายามช่วยเขา support เขาช่วยเขาและให้เขาเห็นพยายาม การเสนอราคาก็เสนอราคาที่แบบเราคิดว่าเป็นราคาที่ไม่ใช่ว่าจะมาแบบ ขายแข่งกันก็เรียกว่าแข่งราคากันธุรกิจมันไปไม่รอดเราต้องที่มันแพงกว่าตรงนั้นเราเพราะอะไรเราต้องพูดได้เผื่อเขามีแย้งมาเขาต้องถามหลายที่ที่แพงกว่าตรงนั้นเพราะอะไรเราต้องบอกได้
เนี่ยค่ะนี่เลยนี่เลยที่ต้องพูดเลย
คุณต้องตอบโจทย์ลูกค้าได้ว่าที่มันแพงกว่ามันเพราะอะไร ที่มันแพงกว่ามันคืออะไรคุณต้องตอบเขาได้นะครับตอบให้ได้ว่าเรามีจุดขายยังไงและบริการหลังการขายเราเป็นยังไงคุณถามลูกค้าเราได้เลยพอใจทั้งนั้นมีปัญหามาเราดูแลเราไม่ได้ทิ้งลูกค้าไว้ข้างหลังเราต้องพูดให้ได้ เพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยต้องยั่งยืนวิสัยทัศน์ของพวกเราต้องยั่งยืน
โอ้โห
sustainable เข้าใจไหมครับต้องยั่งยืนไม่ใช่เอาแค่รวย2
เนี่ย
ปีจบกลับบ้าน
อืม
ให้เอารวย2 ปีจบนะครับ เข้าใจยัง